นี่คือลูกอมวิเศษ หากใครได้กินลูกอมนี้เข้าไป คนนั้นก็จะอยากช่วยเหลือคนอื่น แม้จะไม่เต็มใจก็ตาม
โอ๊ย ทำไมอ่ะโยนงานมาให้ฉันเนี่ยทั้งบอมีฉันคนเดียวแล้วไงโอ๊ย โอ๊ยไม่ไหวแล้วทำงานแบบนี้ทุกวันตุยแน่เลยแม่หมอแม่หมอต้องแม่หมอเท่านั้น
นี่คือ
เดี๋ยวนะหมอฉันไม่ได้พูดอะไรเลย
จะเอาไหม
เอา
นี่คือลูกอมวิเศษ หากใครได้กินลูกอมนี้เข้าไป คนนั้นก็จะอยากช่วยเหลือคนอื่น แม้จะไม่เต็มใจก็ตาม
แม่หมอเขานี่แม่นจริงไปเป็นหมอดูได้เลยนะเนี่ย
จะเอาไหม ฉันเมื่อย ถ้าไม่เอาจะเก็บ
เอาเดี๋ยวนี้ใจร้อนนะเนี่ยแม่หมองั้นจะไปละไว้มาหาใหม่ ฝนฉันมีของดีมาแบ่งให้เธอกินด้วยแหละ
ถ้าดีจริงเอามาให้ฉันกินทำไมอ่ะ
เออคือเรื่องนั้น เออเธอนาเธอกินหน่อยดิ
ขอ bye bye จ้าของดีขนาดนี้เก็บไว้กินเองเถอะมาเดี๋ยวฉันช่วยป้อนให้
ฝนหมอเธอยุ่งอ่ะ
นี่เธอทำอะไรอ่ะยุ่งตอนทะเลาะกับเธอนั่นแหละอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยวจับผมให้นะ
นี่เธอทำอะไรอ่ะอยู่เลยนะ
ฉันก็ไม่อยากทำหรอกแต่ฉันทนดูไม่ได้ไง
อะไรของเขาอะ
ไม่ไหวไม่ไหวทำไมโดนเองซะงั้น